สวัสดีค่ะ มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับชาวนานะคะ รับเงินสูงสุด 70,000 บาท และเนื้อหาข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นแหล่งที่มาของข่าวนะคะธกสเร่งอัดฉีดเงินประกันรายได้ข้าว ชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าว สินเชื่อชะลอการขายข้าวนะคะ 1.5 หมื่นล้านบาทให้แก่ชาวนา 4.56 ล้านครัวเรือนก่อนปีใหม่รับเงินสูงสุดเกือบ 70,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ ความคืบหน้าของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 หรือประกันรายได้ข้าว ทางด้านรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนั่นก็คือธกสนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปธกสจะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาข้าวในงวดที่ 3 ให้กับชาวนาประมาณ 2.4 ล้านราย เป็นเงินประมาณ 2.4 หมื่นล้านบาทนะคะ นอกจากนี้ในวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ธกสจะเปิดให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกจำนำยุ้งฉางนั่นเองนะคะ ซึ่งธกสได้เตรียมสินเชื่อไว้ในวงเงิน 15,284 ล้านบาท จะทำให้ชาวนามีเงินเพิ่มเติมจากโครงการประกันราคาข้าวอีกจำนวนหนึ่ง โดยธกสนะคะคาดว่ามีชาวนาที่จะได้เงินร่วมจากโครงการต่างๆที่ธกสสนับสนุนช่วงปลายปีนี้นะคะเกือบ 70,000 บาทต่อราย ในรายที่ปลูกข้าวหอมมะลิ ส่วนที่ปลูกข้าวพันธุ์อื่นๆนะคะก็จะได้เงินลดหลั่นลงมาและในส่วนสำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกจำนำยุ้งฉางนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เกษตรกรจะนำข้าวมาเข้าโครงการเพื่อชะลอการขายข้าวในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำรายละประมาณ 8-10 ตันข้าวเปลือก ได้ค่าจำนำข้าวเปลือกตันละ 1,500 บาทซึ่งในช่วงปลายปีนี้นะคะ เมื่อราคาข้าวยังไม่ดีนัก คาดว่าชาวนาจะนำข้าวมาเข้าโครงการขอสินเชื่อ เพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกมากกว่า 200,000 ราย ซึ่งส่วนนี้ธกส.ได้เตรียมสินเชื่อไว้ในวงเงิน 15,284 ล้านบาท คาดว่าจะพอเพียงให้ชาวนานะคะเข้าโครงการ ซึ่งจะช่วยเพิ่มเงินที่ชาวนาจะได้และเป็นโอกาสที่ชาวนาจะเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉาง ไว้ระบายในช่วงที่ราคาข้าวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 500 บาทนั้นนะคะ ไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน ล่าสุดนะคะ ธนาคารได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรไปครบแล้ว เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาจำนวน 4.56 ล้านราย รวมวงเงิน 2.8 หมื่นล้านบาท โครงการต่างๆที่ทั้งเงินให้เปล่าและที่เป็นสินเชื่อธกส.จะเร่งดำเนินการให้ทันช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ เพื่อให้ชาวนาได้รับเงินไปใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ชาวนามีภาระค่าใช้จ่ายมาก ซึ่งเงินที่ชาวนาได้นะคะก็จะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจสำหรับโครงการพืชอื่นๆที่ธกส.ดูแลตามนโยบายของรัฐในปีการผลิต 2563/64 ได้แก่ 1. โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพารา 9,718 ล้านบาท จำกัดครัวเรือนละไม่เกิน 25 ไร่ โดยอยู่ระหว่างรอการจ่ายให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นะคะ 2. โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง โดยส่วนนี้จะได้รับการอนุมัติรอบวงเงินที่ 9,570 ล้านบาท และได้จ่ายเงินให้เกษตรกรไปแล้วในงวดแรกนะคะ 752 ราย วงเงิน 19 ล้านบาท ส่วนโครงการที่ 3 นะคะ ก็เป็นโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ วงเงิน 1,812 ล้านบาท โดยมีการจ่ายเงินไปแล้วในโครงการนี้นะคะ 637 ล้านบาท โครงการที่ 4 ก็จะเป็นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน กรอบวงเงิน 8,807.57 ล้านบาท โดยรอเข้าสู่การพิจารณาของงบบอร์ดธกส.ในเดือนธันวาคมนี้ และโครงการที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นโครงการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกลำไยวงเงิน 3,440 ล้านบาท ครอบคลุมเกษตรกรผู้ปลูกลำไยทั่วประเทศนะคะ 2.2 แสนราย โดยมีการจ่ายเงินในโครงการนี้ให้กับเกษตรกรไปแล้ว 1,990.36 ล้านบาท และนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับชาวนานะคะ ที่ธกส.ได้ออกมาแจ้งข่าวดีก่อนปีใหม่นะคะ ชาวนาได้รับเงินสูงสุด 70,000 บาทต่อครัวเรือน ทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาแชร์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วพบกับเราคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ